จะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามให้พี่ตั้ง 70% แน่ใครที่ยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งฝากกดให้กันด้วยนะครับผมกดแล้วยังกดยังโอเคครับถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปได้เลยครับผมไปเลย
ไม่อยากฟาร์มแล้วทำไงดีครับพี่
นี่เลยร้าน nanikaiton มีบริการกด game pass rate 10และที่สำคัญนะครับยังมี ID ไก่ตันอีกด้วยนี่ไงมี map Blox Fruits ให้เลือกซื้ออีกมากมายเลยและยังมี ID ไก่ตัน map King Legacy ใครที่สนใจนะครับคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาสุ่มไก่ตันแจกคนดูนะครับผม EP นี้นะครับผมพี่ก็จะตั้งงบไว้ที่100 บาทนะครับทุกคนว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับทุกคนนะโอเคถ้า EP หน้าอยากให้พี่มาสุ่มอีกก็แล้วว่างบเท่าไหร่นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนโอเคคลิปนี้พี่ขอคนละ1ไลค์นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มไก่ตันแจกคนดูนะครับโอเคอย่างแรกเลยนะครับผมก็เข้าเว็บ ลิงก์ร้าน nanikaiton มาก่อนนะครับทุกคนใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับผมก็สามารถกดสมัครได้นะครับวันนี้นะครับพี่จะมาสอนด้วยสอนแบบง่ายๆนะครับทุกคนก็สมัครไปเลยนะครับทุกคนใครที่ยังไม่มีก็สมัครไปเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่จะสมัคร ตามนี้เลยแล้วกันนะครับผม ID ก็เอาให้จำได้นะครับทุกคนนะถ้าจำไม่ได้ก็เวลาจะเข้ารหัสก็จำไม่ได้นะครับโอเคเราต้องจำ ID ให้ได้นะครับทุกคนนะ ตอนสมัครนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะใส่อันนี้ก็จะเป็น part บนนะครับอันนี้จะเป็น part ล่างนะใส่ให้เหมือนกันนะครับทุกคน part บน part ล่างเอ้ยไม่ใช่ดิ part ล่างอ่ะใส่ให้เหมือนกันนะครับตรงนี้แล้วก็พอใส่เสร็จปุ๊บให้เราติ๊กว่าไม่ใช่อัตโนมัตินะครับทุกคนมาเราลงทะเบียนกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่จะมาสุ่มไอ้เจ้ากล่องสุ่มนี้นะครับผมเป็นกล่องสุ่มมีโอกาสเกลือนะครับทุกคนโอกาสเกลือก็คือแบบเกลือก็คือแบบไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็รายละเอียดประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็เข้ามาอ่านกันได้ก็ได้นะครับผมโอเคตอนนี้มีสต็อกอยู่293 ID นะครับผมเติมได้นะครับผมถ้าไม่มีสต็อกนะครับก็ ห้ามเติมเข้าไปก่อนนะครับผมหรือใครจะเติมรอก็ได้ทุกคนนะก็ร้านเขาเติมสต็อกทุกวันเสาร์นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ไปเติมเงินก่อนแล้วกันนะครับทุกคนมาเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการเติมเงินด้วย หลังจากนั้นนะครับผมให้เข้าแอป True Money Wallet มานะครับผมกดที่โอนเงินนะครับผมแล้วก็กดที่ True Money Wallet นะครับเพื่อจะเปลี่ยนเป็นซองนะครับทุกคนก็กดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับพี่จะมาสุ่มด้วยงบ100 บาทนะครับผมก็ใส่จำนวนเงินไปเลย100 บาทนะครับผมแล้วก็กดใส่ไอ้จำนวนคนรับซองแค่1คนนะครับผมถ้าใส่ผิดเงินก็จะเข้าไม่เต็มจำนวนนะครับทุกคนกดยืนยันนะครับผมแล้วก็กดคัดลอกนะครับหลังจากที่เราได้ลิงก์มาแล้วนะครับทุกคนนะก็กดไปที่เติมเงินนะครับผมแล้วก็ซองของขวัญนะครับทุกคนแล้วก็กดใส่ลิงก์เข้าไปนะครับแล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับผมวิธีสุ่มนะครับก็สุ่มได้แค่ในเว็บนะครับผมหรือว่าใครที่จะซื้อ ID ไก่ตันก็สามารถซื้อในเพจได้ด้วยนะครับโอเคมาเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มนะครับทุกคนเดี๋ยวสุ่มแจกเลยวันนี้นะครับ ก็ได้มา100 point นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า100 บาทนะครับพี่จะได้อะไรบ้างนะครับทุกคนนะก็เป็นกล่องนี้เลยนะครับ20 บาทนะโอเครอบแรกมาเลย กดซื้อเลยนะครับทุกคนแล้วก็กดยืนยันนะครับ โป้งรอบแรกนะครับผมก็ได้ ID มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ก็แจกเลยอะ ID นี้พี่แจกเลยได้มาแล้ว1อันนะครับทุกคนมาอันที่2นะครับทุกคน หมดไป40 บาทแล้วรอบ2เกลือนะครับทุกคนเฮ้ย ได้อยู่ทุกคนมารอบ3นะครับ เฮ้ยรอบ3ได้มาทุกคนรอบ3ได้พี่สุ่มได้แค่5รอบนะทุกคนตอนนี้ก็ได้มา2 ID แล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่จะ ตั้งกติกาไว้ท้ายคลิปนะครับว่าพี่จะแจกยังไงนะครับทุกคนนะอันไหนที่พี่ไม่ได้เซ็นเซอร์ก็เอาไปได้เลยนะครับผมอันที่เซ็นเซอร์เดี๋ยวพี่จะแจกท้ายคลิปนะครับทุกคนมาเดี๋ยวอันต่อไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนอันที่4นะ อันที่4เอาค้างมาแล้วทุกคน อุ้ยอันที่4ก็ได้ เย้เอาง่ายๆคือวันนี้ดวงพี่ขึ้นนะครับทุกคนสุ่ม5รอบได้มาได้สุ่ม4รอบได้มา3แล้วทุกคนมารอบที่5เอ้ย เราต้องรอแบบให้ไอดีลดปะไม่ต้องใช้สูตรแล้วนะครับทุกคนมาสุ่มมาเลยนะครับ โอ้โหทุกคนรอบนี้ได้เกลือนะครับผมโอ้ทั้งหมดก็พี่ ได้มา3รหัสสุ่มไป5รอบ5รอบก็100บาทนะครับทุกคนอุ้ยโคตรคุ้มมาดีแบบนี้3รหัส100คุณโคตรคุ้มโอเคใครจะไปสุ่มก็เข้าไปสุ่มได้นะครับทุกคนนะแต่อย่าลืมนะครับผมว่ามีโอกาสเกลือนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูรหัสกันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้าง Let's go โอเคครับมาทุกคนเดี๋ยวพี่จะสอนเข้าด้วยนะครับผมก็อันนี้รหัสแรกที่พี่สุ่มมาได้นะครับโอเครหัสนี้พี่จะไม่เซ็นเซอร์นะครับผมใครได้ไปก็ฝากคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับทุกคนนะเดี๋ยวอีก ประมาณ2รหัสล่างนะครับพี่จะเซ็นเซอร์นะครับผมและกติกาที่พี่แจกนะจะอยู่ท้ายคลิปนะทุกคนโอเคมากด login ไปนะครับทุกคนนะ ก็หลังจากที่กด login ไปแล้วถ้าใครขึ้นแบบนี้นะครับผมทำตามพี่ได้เลยนะครับผมก็อ่านตรงนี้นะครับถ้าเลข10นะครับผมให้บวกให้ลูกดอกบวกกันให้ได้10นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่หาแป๊บนึงบวกกันได้10อันนี้5บวก3บวก2นะครับได้กับ10นะครับทุกคนนะโอเคแค่ทำตามไปแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ขึ้น8หรือ6หรืออะไรก็ทำตามที่มันขึ้น ทำตามโจทย์มานะครับทุกคนนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำให้ครบเลยแล้วกันนะครับทุกคนเพื่อที่จะเข้ารหัสไปดูนะครับว่า ID นี้มีของอะไรบ้างนะครับผมพี่ก็จะมารีวิวเลยแหละสุ่มเสร็จปุ๊บก็รีวิวเลยแล้วก็แจกให้ด้วยนะครับทุกคนนะคลิปนี้นะพี่แจก3 ID นะครับทุกคนโคตรตึงอ่ะใช้งบ100บาทได้มาตั้ง3 ID เนี่ยทุกคนโคตรคุ้มโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูของใน ID กันเลยนะครับทุกคนโอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาใน ID เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมที่พี่เห็นเลยก็เป็นผลสายฟ้านะครับทุกคนแต่ทำไมท่าเดินมันกระเพกกระเพกวะเนี่ยโอเคมาก็เงินนะครับผม25ล้านโอ้โห25ล้าน20บาทกล่องสุ่ม20บาทเงิน25ล้านอะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูเงินม่วงกันดีกว่านะครับผมเงินม่วงก็ 4,400 นะครับทุกคนที่สุดยอดเลยว่ามีหมัดอันนี้ด้วยหมัดซุปด้วยนะครับทุกคนก็600 mastery นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูของกันดีกว่านะครับหมัดพี่ว่าน่าจะมีอีกนะครับผมเพราะว่าทางร้านเขาแจ้งไว้ว่าสุ่มหมัด V2 1-6 หมัดนะครับ1-5 หมัดหรือ6หมัดนี่แหละโอเคทุกคนหมัดน่าจะมีอีกนะครับผมใครได้ก็เข้าไปดูกันได้นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของกันดีกว่านะครับก็ของนะครับผมมีไบเซนโตนะครับฟาร์มมัดไว้ไหมเนี่ยเอาไม่ได้ฟาร์มเอ้ยฟาร์มป้าไม่ได้ฟาร์มไบเซนโตบิ๊กมัม คาเวนเดอร์ซังได ยามะนะครับอุ้ยมียามะด้วยทุกคนได้อยู่นะครับผม ID 20 บาทนะครับแต่ว่าไม่ได้ฟาร์ม mastery นะครับผมก็ของประมาณนี้นะครับทุกคนก็เครื่องแต่งกายมีหมวกมีผ้าคลุมนะครับแล้วก็ของบอสอีดิทปะถ้าไม่ใช่ก็ ฝากคอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนโอเคของก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผลปีศาจนะครับผมไม่รู้ว่าตื่นหรือเปล่านะแต่ว่าฟาร์ม mastery ไว้ให้โคตร โคตรเยอะฟาร์มไว้ครบทุก skill นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดู skill Z นะครับผมไม่รู้ว่าตื่นหรือเปล่านะ เฮ้ย skill Z อันนี้ตื่นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวพี่จะใช้ให้ดูนะครับ ตื่นปะวะ ฮะ อันนี้ skill ตื่นไหมทุกคน เฮ้ย skill ตื่นปะเนี่ย อ๋อไม่แน่ใจนะครับทุกคนนะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ID แรกเดี๋ยวเราไปดู ID ถัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดู ID ที่2กันนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อแล้ว ID มีปัญหาหรือว่าไม่เข้าใจอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจทางร้านเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดู ID ที่2กันนะครับว่าพี่จะได้ผลอะไรนะครับผมเฮ้ยลุ้นว่าทุกคนได้ผลอะไรว่าขอผลแบบผลดีๆได้ปะ ขอผลดีๆแบบตึงๆอ่ะแต่ว่าผลเมื่อกี้พี่ก็ว่าคุ้มแล้วนะ20 บาทโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเอ้าผลสายฟ้าเหมือนเดิมรอบนี้ก็ได้ผลสายฟ้าเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าเงิน21ล้านนะครับผมเมื่อกี้เงิน25ล้านเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของดีกว่านะครับผมพี่จะไปเร็วๆเลยนะทุกคนนะพี่จะไปเร็วๆเลย ก็ item นะครับผมมีอุ้ยเหมือนกันเลยปะเนี่ยพี่เข้ารหัสเดิมปะเนี่ยไม่แน่ใจนะครับอุ้ยไม่ใช่รหัสเดิมมีแว่นโดฟามิงโก้ด้วยโอเคของก็มีตามนี้นะครับทุกคน เฮ้ยไอพวกดาบโลก2น่าจะซื้อไม่ทันนะ น่าจะไม่ได้ซื้อนะโอเคทุกคนเงินเยอะนะไปซื้อได้นะดาบโลก2อ่ะนี่ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ของก็ตามนี้เลยนะครับทุกคน skill ก็ เหมือนเดิมนะอันนี้ผลตื่นหรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่ะทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนค่าพลังก็ตามนี้นะครับก็เอา stat ไปรีได้นะแต่อันนี้ไม่มีต้องไปฟาร์มเอานะครับทุกคนต้องไปฟาร์ม stat เพิ่มนะโอเคมีประมาณนี้นะครับผม game pass ไม่น่าจะมีนะกล่องสุ่ม20 บาทโอเคเดี๋ยวเราไปดู ID ถัดไปกันดีกว่านะครับทุกคน ID ที่2ก็คล้ายๆกับ ID แรกเลยนะครับทุกคนไม่รู้ ID ที่3คล้ายกันหรือเปล่าโอเคทุกคนสำหรับ ID ที่3นะครับผมก็ผลสายฟ้าเหมือนกันนะครับทุกคนนะก็เขาสุ่มผลนะครับผมแต่อันนี้ได้เป็นสายฟ้า3 ID เลยก็ใครที่สุ่มได้ผลอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่กันมาได้นะครับทุกคนนะก็มีจำนวนเยอะเลยนะครับผมกล่องสุ่ม ID ไก่ตันอะไรก็โคตรเยอะนะครับร้าน nanikaiton นะครับผมไก่ตันเยอะมากทุกคนไม่ขาดสต็อกเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับผมว่า ID นี้มีอะไรบ้างนะพี่ว่าน่าจะเหมือน2 ID ที่เรารีวิวมาแน่เลยโอเคแต่ฟาร์ม mastery อะไรไว้ครบนะไอพวกผลปีศาจนะครับผมก็หมัดเหมือนเดิมนะครับทุกคนพี่ไม่ได้ไปดูหมัดให้น้องๆเลยว่าเดี๋ยวใครที่ได้นะครับก็ไปดูเอาเองนะครับผมหมัดสุ่ม 1-6 หมัดนะครับทุกคนนะ หมัดเยอะนะพี่ว่าเนี่ยต้องไปหาดูกันเอานะครับทุกคนนะพี่ว่าเยอะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของกันดีกว่านะครับทุกคนนะก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมมีน้อยกว่า ID แรกกับ ID 2นะครับ น้อยกว่านะครับทุกคนนะก็มีไบเซนโตมีดาบบิ๊กมัม มีซูซุยมียามะประมาณนี้นะครับผม ID 20 บาทนะครับ ก็ของแต่งก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เงินม่วงมี 1,300นะครับทุกคนค่าหัวเท่าไหร่วะเดี๋ยวพี่ดูให้ปุ๊บค่าหัว1.7 ล้านนะครับทุกคน ก็มีฮาคิอุ้ยมีฮาคิสีลุงด้วย มีฮาคิสีลุงด้วยนะครับทุกคนพี่ลืมดูฮาคิเลย ตัวอะไรก็มีนะครับโอเคฮาคิสีลุง น่าจะมี3รหัสทั้ง3รหัสเลยนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมเอาเงินมาให้พี่เอาเงินไปเสียอะไรแบบนี้เอามาแจกน้องก็ สามารถคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์ให้พี่กันได้นะครับผมโอเคสำหรับ EP นี้พี่ก็ขอลาไปก่อนครับผมอยากให้พี่สุ่มเงินจำนวนเงินเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้โอเคไปละทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ลืมบอกกติกาไปนะครับทุกคนกติกานะครับผมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง30ไลค์นะครับผมและพี่จะมาแจกอีก2 ID นะครับทุกคนจะแจกไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ
君の気持ち雨のち晴れてなんかちょっと。